จะพาไปเก็บมะม่วงนะคะ มะม่วงสุก อยู่ตรงไหนวะ แก้วขมิ้นนี่นะที่ทำคลิปต้น แก้วขมิ้นนะคะ อยู่นี่เนาะ ที่ทำคลิปบ่อยๆก็คือต้นนี้แหละ เหลือ เหลือกี่ลูก ต้นขมิ้น แก้วขมิ้นเนาะ อันนี้เอาไปไหนแล้ววะ ลูกสุก เอาลูกสุก อุ้ยหล่นไปแล้วทุกคน ลูกนี้โดน โดนกินไปแล้วค่ะ แก้วขมิ้นหล่นไป ต้นนี้นะที่ทำคลิปบ่อยๆ อันนี้โยนให้ปลากิน แต่มีลูกหนึ่งที่สุกเดี๋ยวไปโยนให้ปลากินนะ โยนให้ปลากิน <laughs> ไปหาลูกอื่นนะคะ ทุกคนอยากดูต้นอะไรบอกได้นะคะ อันเนี้ยลูกสุก เอิมมันเหลืองๆอ่ะ สองลูกเนาะ เอาลูกไหนทุกคนบอกได้ เอาลูกไหน อันนี้ ไอ้ชะอุ้ยลูกสุกนู่นละ แตกไปละ เห็นไหมคะ แต่ไปดูอีก แต่พาไปดูต้นทุเรียน แต่พาเลาะสวนเด้อมือนี้ อ๋อ เจอแล้วลูกสุก อันนี้มันเป็นสองชนิดนะคะทุกคน สังเกตที่พื้น มะม่วงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นอีก อีกชนิดหนึ่งอะจำไม่ได้ว่ามันคือต้นอะไร เดี๋ยวไปถามแม่นะคะ อ๋อ เมื่อกี้ข้างล่างมันเป็นออกม่วงๆใช่ไหม แล้วข้างบน มันเป็นเหมือนแก้วขมิ้น ทุกคนดู อันนี้คือสุกแล้วนะ พร้อมกิน อันนี้พร้อมกินได้เลย เจอ เจอฝรั่งหนึ่งลูกตรงนี้ แต่ว่า แต่ว่ายัง มันยังไม่โต รอก่อน ไปเดินเลาะต่อค่ะ อันนี้มุมที่ทำคลิปบ่อยๆ อันนี้ก็มะละกอฮอลแลนด์ อันนี้คือ เอ่อ มะแวงนะคะ ก็ช่วยขับเสมหะ แล้วก็ เอ่อ แก้เจ็บคอนะ ไปดูข้างขวดสรรพคุณยา พวกยาแก้ไอก็จะเจอคำว่ามะแวง นี่คือมะแวงนะคะทุกคน มะมะแวง เอาใส่หลับเท่าได้ อันนี้เป็นมะม่วงเบาสังเกต ลูกมันจะต่างกันเนาะ อันนี้มันมันมะม่วงแก้วขมิ้น ส่วนอันนี้มันเป็นมะม่วงเบา แต่ไปอีกนะคะ นี่คือต้นทุเรียน ก็สูงกว่าคนนิดนึง คนสูงประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ ก็นี่เนาะ เดี๋ยวไปต่อนะต้นที่หนึ่ง อ่ะสองตรงนู้นลืมนับมาน่ามาประมาณหนึ่งสองสาม อันนี้ต้นที่สี่ นี่คือต้นที่สี่นะคะทุเรียน จะได้กินไหมนั้นไม่รู้ในอนาคตนะคะ อีกสักห้าปี ห้าหกปี แล้วก็นี่ก็สูงหน่อย อันนี้ก็สูงกว่าคน นิดนึง นี่นะคะก็จะเป็นพืชผักสวนครัว ถ้าในคลิปก็ไม่ได้ซื้อแล้วค่ะทุกคนก็เดินเลาะเก็บ เก็บในเนี้ยแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ อันนี้ก็เป็นกระทงกระถินค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พาเลาะสวนค่ะ ย่างเลาะสวนจ้า อันนี้ก็ฝรั่ง ฝรั่งนะคะ ฝรั่งทั้งหมดเลยกิมจู แต่ด้านในก็เป็นไส้แดงนะคะ ไส้แดงทั้งหมด ก็มีมะพร้าวแซมๆกันไป ตะไคร้ก็มีทางนู้น ก็มีผักบงผักบุ้งก็ปลูกตามภาษา ธรรมชาติบ้านๆนะคะ นี่นะก็จะเป็นน้ำแบบนี้ มีมุมนั่งเล่น มุมทำคลิปอะไรก็ว่ากันตรงนี้ก็เป็นเถียงนาน้อยตรงนี้ ข้างบนก็จะมี หอมอะไรตากไว้นะคะ เอาไว้ทำกับข้าว ไปต่อค่ะ ยังไม่เสร็จนะ อันนี้แค่แค่ด้านใน ยังไม่เสร็จก็จะเห็นแต่ถุงเต็มไปหมดนั่นก็คือห่อ ฝรั่งนะคะ นี่คือฝรั่ง แต่จะข้ามน้ำไปนะคะทุกคน ข้ามน้ำไปเนาะ อันนี้เป็นต้นเออ มัมเบอรี่นะ มัมเบอรี่ อันนี้มันไม่มีลูกเดี๋ยวมันมีมีไปถ้าใครไปดูคลิปก็จะมีคลิปลูกหม่อนมัมเบอรี่ นี่ค่ะ เราจะไปด้านนอกต้องข้ามน้ำตรงนี้ไปนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันฝนตกแล้วน้ำมัน มันเยอะเนาะ จะไปได้ไหมล่ะ แต่ถ้าตกเยอะกว่านี้ก็คือน่าจะข้ามไม่ได้ อันนี้เป็นรอบนอกนะคะโคกหนองนาเป็นคลองไส้ไก่ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเถอที่แบบเก็บ ทำคงทำคลิป ด้านนู้นก็เป็นถั่วทั้งหมดนะคะ ตรงนี้คือถั่ว คลิปก็คือเก็บผักจากในนี้แหละทุกคน ไม่ได้ซื้อ พริกเพลก็ด้านนอกอยู่ตรงนี้ มะเขือมะเขือ นี่นะคะ ด้านนอกเป็นทุ่งนา หว่านข้าวเสร็จแล้ว มะม่วงไซต่างกันมา อันนี้ไม่แน่ใจมา มหาชนกหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ นะคะ อันนี้น่าจะไม่เอาไปทำคลิปเพราะว่า รอกินสุก <laughs> ไม่ไม่เอาไปทำคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นสะเดาวสามฤดูตะคงตะไคร้นะทุกคน มะคงมะขาม กล้วยคงกล้วยไข่ อันนี้ฝรั่ง ใครอยากเห็นกินแบบสดๆไหม เดี๋ยวขอกินให้ดู กินตอนไลฟ์สดนี่แหละ เออ แต่ยุงเยอะมากเลยค่ะ บ้านสวนนะเนาะก็ต้องทำใจ ในหมู่บ้านยังมีเลย ยุงลายด้วย นี่เนาะ นี่จะจะติดแล้วนะ โอ้ย ฝรั่งก็ปลอดสารค่ะ หวานกรอบช่วงนี้ ไม่ได้ไม่ได้โดนน้ำเยอะ จ้ะ เราจะกินแล้วนะทุกคน นี่นะที่เด็ดมาสดๆเมื่อกี้ อืม หวานมาก อืม นี่ก็ข้าวปลูกกันเอง ภาคอีสานก็คือปลูกอยู่แล้วนะทุกคนไม่ ไม่ใช่เรื่อง อ่า แปลก ข้าวเขาอยู่ตรงนี้เนาะ ข้าวนาปี นี่คือถนน หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูมะเม่านะคะ มะเม่าภูหลวง อันนี้ก็เป็นพริก ก็เก็บกินเรื่อยๆ ก็เก็บขายบ้างนะคะ นี่ ค่ะตอนนี้มันยังไม่โตนะทุกคนต้องรอให้มันโตก่อน ส่วนมากในคลิปอย่างที่บอกก็คือเก็บผักในนี้ทั้งหมดนะคะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามา ก็เก็บวนอยู่ในนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ข่า อันนี้คือคนเฝ้าสวน อันนี้ก็เป็น ฝั่งตรงข้ามถนนอันนี้เป็นของน้านะคะ ก็แปลงถั่ว ค้างถั่วทั้งหมด อันนี้เป็นค้างฟักแมว อันนี้ตะกร้า กุยช่ายนะคะ ที่ตัดไปวันนี้ที่ทำคลิปเกลี้ยงเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าพอฝนตกมันก็จะ เอ่อแตกขึ้นมาใหม่เร็วมากแล้วทุกคน กุยช่าย ช่วยในเรื่องของเอ่อระบบย่อย ถ้าใครท้องผูกท้องเฟ้อก็กินกุยช่าย แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมันอาจจะกลิ่นฉุนหน่อยนะคะ สามตะกร้า กุยช่าย อันนี้ฟักแมวนะคะ ยังไม่มีลูกแต่ว่า มันมียอดให้กินได้เห็นไหม เขาชอบอากาศเย็นเนาะตรงนี้มันมันคืออีสานนะทุกคนมันร้อน นี่ฟักแมว ยอดอวบมาก แต่มีตัวมวลลำไยมาแล้วทุกคนเนี่ย มันจะมันจะกินอ่ะเดี๋ยวต้องกำจัดมันละ นี่ฟักแมว ยอดเขานะคะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้อิหยังก็ว่ากันไป เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ